สวัสดีค่ะ ใครชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงห้ามพลาดคลิปนี้นะจะบอกให้ วันนี้ผมจะมานำเสนอ การกินข้าวเหนียวมะม่วงในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งอาจจะแปลกตาของหลายท่านไปนะคะ คือหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะเห็นมะม่วงเยอะมากนะคะ ป๋องซื้อมาเนี่ย อันนี้น้ำดอกไม้นะคะ ลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือป๋องอีกอะ แต่มันก็คละกันนะคะ น้ำดอกไม้สุกแล้ว สุก สุกจนสุกอะ เกินกว่าคำว่าสุกอะ ป๋องเอาไปปั่นบ้าง เอาไปตัดหั่นกินตอนนั่งทำงานที่บ้านบ้างนู่นนี่นั่น มันก็ยังเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอะค่ะ จริงๆก็ชอบแล้ว แต่ว่าสาเหตุที่ไม่ได้ค่อยได้กินบ่อย เพราะว่าน้ำหนักมันก็จะขึ้นมานะคะ มันก็ทำให้อ้วนง่ายนะคะ จะบอกว่าข้าวเหนียวนี่มูนเองนะคะ ข้าวเหนียวสามสีเนี่ยค่ะ สีขาวนะคะ สีม่วงก็ดอกอัญชันนะคะ สีเหลืองนี่ทายถูกไหมว่าอะไร ทำจากอะไร สีเหลืองขมิ้นนะคะ ข้าวเหนียวมูนมูนไม่ยากนะคะ เดี๋ยววันหลังมาทำให้ดู มันก็มี ข้าวเหนียวใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูของเชียงรายค่ะ มันจะสวยเม็ดเรียงสวยมากเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็มีกะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะ เดี๋ยววันหลังมามูนให้ดู วันนี้ทำข้าวเหนียวมะม่วงก่อนดีกว่า เมื่อก่อนอ่ะเราจะกินข้าวเหนียวมะม่วงกับ มะม่วงอกร่องเนาะ ป๋องเป็นเด็กปักใต้นะ ป๋องอยู่สุราษฎร์ตอนเด็กอะค่ะ ป๋องก็จะกินแต่อกร่องอะค่ะ อกร่องสมัยก่อนหวานมาก หวานมากๆ กินเท่าไหร่ก็แบบ ไม่อยากหยุดกินอะ หวาน แต่พอโตมาป๋องก็งงว่ามะม่วงอกร่องมันหายไปไหนหมดอะค่ะ ทุกวันนี้มันเจอแต่น้ำดอกไม้นะ น้ำดอกไม้แล้วมีอะไรที่ แพร่หลายมากๆก็น่าจะเป็นเขียวเสวย แต่เขียวเสวยมันก็มันก็ต่างกันนะคะ มันข้าวเหนียวมะม่วงมันต้องใช้มะม่วงสุกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ กรรมวิธีการทำ อ๋อ เดี๋ยวบอกส่วนผสมส่วนประกอบก่อนนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงก็แน่นอนนะคะ ก็ต้องมีข้าวเหนียวค่ะ ท่านเลือกได้ตามตามอัธยาศัยเลยค่ะ จะชอบสีไหนแบบไหนอะไรเงี้ย ถ้าท่านมูนเองไม่ได้ก็ซื้อมานะคะ ไม่ต้องลำบากในการมูนนะคะ ซื้อมาสะดวกมากค่ะ ก็เลือกสีที่ต้องการนะคะ ข้าวเหนียวส่วนประกอบแรกนะคะ แล้วก็มะม่วงค่ะ ดูท่าว่าจะมีแค่สองอย่างนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเสริมเดี๋ยวมาว่ากัน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำค่ะ มะม่วงต้องล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดมันมียางอะค่ะ เราก็ปอกนะคะ ปอกมะม่วงไม่เก่งนะคะ พอได้ ใบมีดต้องคมนะคะ คิดถึงอกร่องมากเลยอะ น้ำดอกไม้ก็ไม่เลว ถ้าได้หวานๆนะคะ เทคนิคการปอกมะม่วงแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะคว้านเอาเนื้อไปซะเยอะ โอ้โห สุกจน เขาเรียกว่าอะไร ช้ำเนาะ คนที่ปอกเก่งๆอะค่ะ น่าจะเป็นคุณแม่ป๋องเอง ปอกไวมาก ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสุกหรือว่าดิบ เราก็ไม่ได้ทักษะมาเลย ผมไม่ถนัดนะคะ พวกงานอาหาร งานในครัวค่ะ แต่พออยากกินมันก็ต้องทำได้นะคะ เนื้อออกไปเยอะพอสมควรค่ะ เราทำกินเอง ป๋องถึงไม่ใส่ถุงมือนะคะ ปกติถุงมือก็มีถ้าทำให้คนอื่นกินป๋องจะใส่ถุงมือ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกอะค่ะ ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องขี้จ๊ะ ภาษากลางภาษาใต้ก็เหมือน มันก็รู้สึกแปลกๆอะค่ะ ทำของให้คนอื่นกินก็ต้องสะอาดนะคะ เป็นไง ฝีมือการปอกมะม่วงของป๋อง พอได้ไหมคะ เนื้อ โอ้ ฝั่งนี้ไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไม่โชว์ ปอกขั้นตอนต่อไปนะคะ เราต้องล้างมือก่อนนะคะ ให้สะอาด เพราะเราทำกินเองไม่ได้ใช้ถุงมือ ป๋องจะปั้นข้าวเหนียวนะคะ ปั้นข้าวเหนียว ใช้ตัวนี้ช่วย ใช้ที่ตักไอศครีมนะคะ มีติดอยู่ที่บ้าน ใช้ตัวนี้ช่วย เดี๋ยวจะปั้นข้าวเหนียวให้ดู พอจะนึกออกหรือยังคะว่าป๋องจะทำเมนูนี้ ดัดแปลงเป็นข้าวเหนียวมะม่วงรูปแบบไหน นึกออกไหมคะ หน้าตาลักษณะอย่างนี้ ต้องมีตัวช่วย ป๋องจะทำซูชิข้าวเหนียวค่ะ ซูชิข้าวเหนียวมะม่วง ปกติแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ง่ายกว่านี้นะคะ จะต้องมีเครื่องมือเป็นบล็อกอะค่ะ เป็นบล็อกสำหรับทำข้าวปั้นนะคะ นี่จะหวาดเสียวนิดนึงนะคะ จะปั้นอย่างนี้ค่ะ ปั้น แต่ถ้าเรามีบล็อกนะคะ มันจะง่ายขึ้น ปั้นเป็นข้าวปั้นนะนะคะ หาบล็อกไม่เจอค่ะ ก็เลยปั้นเอง ของจานซูชินะคะ ก็จับวางค่ะ ต่อไปต้องอัดให้แน่นนะคะ เพราะถ้าไม่แน่นเนี่ย มัน มันจะกลวงๆ มันไม่แน่น แล้วมันไม่สวยด้วย กินลำบากด้วยค่ะ มันจะร่วนซุยหมดเลยอะ ถ้ามีบล็อกอะมันจะง่าย พอไม่มีบล็อกก็จะอัดยาก หลุดออกจากกันละ เคยเห็นบล็อกที่ทำข้าวปั้นใช่ไหมคะ ตามร้านโดโซะก็มีขายนะคะ ร้าน หกสิบ บาท ยี่สิบ บาท อะไรพวกนั้นนะคะ ป๋องมีหลายอันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันหาไม่เจอ ก็ใช้วิธีนี้ก่อน ถ้าใช้ใบมีดก็ระวังหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ระวัง เอาสีม่วงบ้างเนาะ เดี๋ยวเอาสีม่วงบ้าง เนี่ยค่ะ โอ้ย ม่วงกับขาวสลับกันละ ดูเหมือนเล่นนะคะ แต่เราทำของกินอยู่นะคะ อันเนี้ย ไม่ได้เล่นนะคะ จริงจังนะคะ ทำจริงจังค่ะ ย้ำอีกทีว่าถ้ามีบล็อกทำข้าวปั้นนะคะ ท่านจะไม่ประสบปัญหาอย่างที่ป๋องกำลังเจอตอนนี้ ดูในคลิปใช้มีดนี้อาจจะดูอันตรายนะคะ ก็โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าท่านต้องใช้ใบมีด มาช่วยทำนี้ โอเค โอ้ย ไม่แน่นค่ะ งานฝีมือไม่ค่อยได้เรื่องอะค่ะ เห็นชัดไหมคะ นี่นะคะ เอาละ บอกว่าสามอันก็ น่าจะได้ละค่ะ เดี๋ยวผมสลับตำแหน่งหน่อยนึง ต้องทำ presentation สวยๆ อ่ะ ตอนนี้ ก็ได้ ข้าวปั้นนะคะ ก็จะมาหั่น มาตัดมะม่วงเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปท็อปปิ้ง เอ่อ ข้าวเหนียวปั้นนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นซูชิข้าวเหนียวมะม่วงอย่างสมบูรณ์แบบ เราก็เลือก เอ่อ ชิ้นที่มันใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่าพอดีว่าป๋องปั้นข้าวเหนียวไว้ค่อนข้างยาว ก็จะมาเลือกส่วนที่ส่วนหัวมันก็จะสั้น แล้วก็เลือกส่วนตรงกลางนะคะ ให้พอดีกันกับข้าวเหนียว ป๋องทำไว้สามชิ้น เราก็ตัดสามชิ้นนะคะ ขนาดไม่ต้องเป๊ะมากอะค่ะ ทำกินเองแบบเนี้ย นี่นะคะ เราก็ทับวางเข้าไปบน วางบนข้าวเหนียวอะค่ะ สีม่วงนี่ก็วางทับลงไปนะคะ ตัวนี้ วางทับไป เป็นไงคะ เหมือนภาพที่ท่านคิดไว้ไหมคะ นี่ค่ะ ซูชิข้าวเหนียวนะคะ รสชาตินี่จินตนาการได้นะคะ ส่วน Presentation ก็ อย่างที่ท่านเห็นนะคะ เดี๋ยวจะตกแต่งนิดนึงนะคะ ขั้นตอนตกแต่งหน้าตานะคะ ให้ดูน่ากินให้น่ารับประทานมากขึ้นนะคะ ป๋องใช้เปปเปอร์มินต์นะคะ ใบเปปเปอร์มินต์หรือว่าสะระแหน่ ป๋องมีติดบ้านไว้ตลอดนะคะ ใช้ตกแต่งเครื่องดื่มหรือว่าอาหารขนมหวานอะไรได้นะคะ แล้วก็หาใบที่มันขนาดกำลังพอดีอะค่ะ หายากจัง เก็บไว้หลายวันแล้วนะคะ ยังไม่เหี่ยว แต่ก็ยังคงใช้ได้อยู่ เอามาตกแต่งให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เลือกยากละ แบบที่ต้องการไม่มี เดี๋ยวก่อน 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 หาก่อน ต้องมีสักใบ มันต้องมี โอ้ ไม่ง่ายเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ปักลงไปค่ะ ปักยากอีก เพราะว่าตัวขั้วมันโดนตัด นี่นะคะ ใบไหนที่ไม่มีขั้วเราก็หาใบ หาเล็กๆหน่อย วางทับไปเลย ท่านสามารถดัดแปลงประยุกต์ได้นะคะ แตกต่างจากที่ป๋องทำ จินตนาการให้สวยแค่ไหนก็ตามอัธยาศัยท่านนะคะ นี่นะคะ เห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าจะสมบูรณ์แบบต้องมีเจ้านี่นะคะ ถั่วเขียวกระเทาะเปลือกหรือว่าถั่วเหลืองแล้วแต่ท่านจะเรียกนะคะ แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบ ผมไม่ใส่ แต่อันเนี้ยต้องใส่นะคะ กะทินะคะ กะทิขาดไม่ได้แล้วก็วางตรงนี้ค่ะ ดูหน้าตากันใกล้ๆนะคะ อย่างนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงท่านมาบ้านนะคะ เราก็ทำแบบนี้เสิร์ฟ ซูชิข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ท่านสามารถดัดแปลง ให้แตกต่างจากนี้ได้นะคะ ดูน่ารับประทานนะคะ ลองทำกินดูค่ะ ไม่ยากนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในวันว่างของท่านนะคะ เป็นกิจกรรมทำในครอบครัวได้ด้วยนะคะ ซูชิข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ในแบบฉบับของปองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย